บรรยากาศแหมได้คักพู้นมีงัวมีควายพู้นอยู่ทางพู้น เห็นบ่ นางเฮ็ดกับข้าวอยู่ทุ่งนาส่ำอยู่ทุ่งนาเนาะอยู่บ้านเพิ่นล่ะแต่เพิ่นเฮ็ดซุ้มดีดีพู้น บรรยากาศหมู่เจ้าเบิ่งเอาโลดควันไฟ คักพู้น อันจั่งซี้จะเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้มันจั่งแซ่บเนาะมีควันไฟนี่ถูกกลิ่นควันไฟนี่ ป๊าดเบิ่งแหน่ อันยายลีก็มักจั่งซี้ล่ะจ้ะพู้นได้ยินแต่เสียงนกแตกแซวแซวอยู่ ข้างก็ต้นบักม่วงเนาะ อันนั้นก็จะ เป็นต้นยอต้นบักผูต้นกล้วย ทางหลังพู้นก็สิเป็น กอไผ่เนาะ พู้นน่ะงัวน่ะ โอ้ยบรรยากาศซูมงัวให้เบิ่งแหน่ ต้นอิหยังน้อนี่ ต้นนั่น อันลู
เดือยไก่
เดือยไก่